ยายโรสอยากจะส่งรายงานเขาทำกันยังไงตรงไหนเหรอได้เลยค่ะยายโรสจะพาไปทำวันนี้นะคะ เหมือนเดิมคลิปนี้เป็นคลิปมีความรู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้อะไรก็จะไปหามาให้จ้าอยากจะส่งรายงานนะคะกับ Facebook กับ เอ ไอ เขาทำกันยังไงยายโรสจะพาไปทำนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปทำกันเลย ไปเลยจ้า
มาจ้าคลิปวิดีโอคลิปนี้เยโรจะพาไปดูนะคะว่าใครที่มีปัญหาแล้วอยากจะรายงานนะคะ กับ Facebook แล้วเขาต้องเข้าตรงไหนทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆจะต้องนะคะไปแคปหน้าจอนะคะว่าเอ่อเรามีปัญหาที่จะรายงานเขาเรื่องอะไรตรงไหนนะคะเพื่อนๆสมมติว่าโปรไฟล์เหลืองโปรไฟล์แดงก็ให้ไปแคปหน้าจอมา หรืออยากจะรายงานเรื่องอะไรก็ให้แคปหน้าจอตรงนั้นนะคะ เพื่อจะส่งนะคะแนบนะคะรูปภาพให้กับเขานะคะอ่ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามา Facebook เลยนะคะ จิ้มจึงเข้าไปค่ะเพื่อนๆอ่ะ จิ้มเข้าไปแบบนี้เลย แล้วเพื่อนเข้านะคะสามขีดด้านบนขวามือนะ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนหานะคะ เพื่อนๆเลื่อนหานะคำว่ารายงานปัญหานะคะ บางเครื่องเพื่อนๆต้องกดเข้าไปความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะ แต่บางเครื่องนะคะเขาก็จะขึ้นเลยนะคะ รายงานปัญหาตรงนี้เนาะของเยโรสองเครื่องก็ไม่เหมือนกันค่ะ จิ้มเข้าไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอ่าพอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็จะบอกให้เราเขย่านะคะอ่าทีนี้นะคะเพื่อนๆเรานะคะ มาตรงที่ว่ารายงานปัญหาต่อนะอ่ะจิ้มเข้าไป อ่าพอจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ จากที่เราจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนไปล่างสุดนะ เลื่อนล่างสุดนะคะเขาจะขึ้นคำว่าแนบค่ะเพื่อนๆกดคำว่าแนบเนาะ พอมาถึงหน้านี้เสร็จแล้วเราก็ไปที่กล้องตรงนี้เลยค่ะ แล้วนะคะคำพูดที่เราจะรายงานเขานะคะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆต้องเตรียมนะว่าเพื่อนๆจะพูดเรื่องอะไร สมมุติเยโรสอธิบายให้ฟังเนาะว่า สมมุติว่าโปรไฟล์เราติดเหลืองหรือติดแดงเราก็เขียนไปเลยค่ะว่าช่วยแก้ไขให้ฉันหน่อย โปรไฟล์ฉันมีปัญหาติดสีแดงอ่ะหรือสีเหลืองนะคะ อันนี้สมมติว่าเรามีปัญหาด้านนี้เนาะ เสร็จแล้วช่วยแก้ไขพิจารณาให้ฉันด่วนด้วยพิมพ์ไปเลยอย่าเขียนอะไรตรงนี้ แล้วนะคะก็ตรงนี้ค่ะอัปโหลดจากมือถือนี้นะคะอ่าจากโทรศัพท์นี้นะคะ ก็กดเข้าไปเพื่อเอารูปภาพมาวางค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ล่ะค่ะแค่นี้เองนะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดส่งรายงานตรงนี้เนาะเยโรสไม่ได้เอารูปภาพมาใส่ให้ดูเนาะเพราะเยโรสไม่มีอะไรต้องรายงานนะคะ อันนี้เอามาทำคลิปบอกเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ รอให้เขานะคะมาแจ้งเตือนที่กระดิ่งแล้วเขาจะส่งมากับเพื่อนๆนะคะ เราก็เร่งเขานิดนึงพิมพ์บอกตรงนี้ค่ะว่าช่วยเร่งให้ พิจารณาให้ฉันหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ใครที่ยังทำไม่เป็นนะเพื่อนๆก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้นะคะ ดูด้วยนะคะฟังด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเยโรสเหมือนเดิม คอมเมนต์ใต้โพสต์นิดนึงนะคะว่าใครดูจบบ้างค่ะ และพบกันใหม่นะคะ กับคลิปถัดไปไม่รู้อะไรก็จะไปหามาให้ค่ะ คอมเมนต์ใต้โพสต์บอกเยโรสได้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า